ผมเนี่ย รู้จักท่าเรือคลองสานแต่ไม่รู้จักว่าของดีณตอนนั้นมันมีอะไรบ้าง
อืม
แต่พอดูจากคอมเมนต์คอมเมนต์ในในนั้นน่ะส่วนใหญ่จะมีคำว่าบัวลอยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลย
ใช่
อันดับต้นๆเลยว่าโอ้โหถ้าไปที่นั่นต้องบัวลอยเอยหอยแครงเอยอะไร
อืม
แต่หลายหลายเม้นต์เลยจะบอกบัวลอยมาก่อนเลย
ใช่
ผมก็เลยต้องมาตามหา จริงๆผมไม่ค่อยได้ชอบกินของหวานแนวนี้เท่าไหร่ แต่บัวลอยนี่ผมรู้มานานแล้วว่าพี่ป้องแม่ง
ใช่ครับ
เรียกร้องทุกนัด
ขาบัวลอยเขาจะรู้กันดีครับ
เพิ่มไข่หวานฟองละสิบ
นี่ก็คือเมนูครับ
อืม ตี๋อ้วนก็เคยมา
แหลมครับแหลม
แสดงว่าที่นี่มันไม่ธรรมดาจริง
ก็นี่แหละครับ บัวลอยคลองสาน ที่หลายๆคนถามถึง มันอยู่ตรงไหนนะเนี่ย
นี่เราอยู่เจริญนครยี่สิบเอ็ดพี่โป้ง
เจริญนครยี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นโตโยต้า ข้างๆกันก็มี
ฝั่งเลขที่ก็คือฝั่งนี้ฝั่งด้านริมน้ำ
มีปั๊มเชลครับแล้วก็มีร้านขาหมูต้มถั่ว มีข้าวซอยกะลาแล้วก็บัวลอย
นี่
เฮ้ยนี่ก็เป็นร้านอาหารหลายๆอันเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเดินดูอีกที ลาแล้วตกลงเราจบภารกิจกับบัวลอยนะ
ก็นี่แหละครับ เรียบร้อยครับบัวลอยครับ
ครับ ก็โอเคครับ
เจริญนครยี่สิบเอ็ด
แล้วก็มาตามหาบัวลอยตำนานที่เราอยากรู้จัก
โอเคครับนี่
รสชาติดีครับ
บัวลอยคลองสานเจริญนครยี่สิบเอ็ดครับ